แต่ที่แน่
ค่ะ
ๆ นะครับ เมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสทำ Mannequin Challenge ซึ่งคำว่า Mannequin ก็แปลว่าหุ่น เหมือนหุ่นที่ตั้งอยู่ตามห้าง
อืม
หรือว่าตั้งอยู่หน้าห้างที่เขามีการใส่เสื้อผ้า
อือฮึ
ทีเนี้ยเมืองนอกเนี่ยก็มีการเริ่มต้นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ คือการทำตัวเหมือนหุ่นมาในรูปแบบวิดีโอviral
ค่ะ
เป็น viral challenge ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ก่อน ต้องปูพื้นให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะที่อเมริกา
ค่ะ
ตอนนี้แพร่หลายกระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วนะครับ พร้อมแฮชแท็กที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือ Mannequin Challenge นะฮะ
อือฮึ
ความสนุกอยู่ที่ถ้ามีคนในคลิปเยอะ ก็ต้องนิ่งมากที่สุดนะฮะแล้วก็ทำพลิกแพลงนะฮะคลิปนั้นก็จะเจ๋งมากคือยิ่งประดิษฐ์ให้มันรู้สึกแปลกอะอย่างอันนี้เนี่ยนะฮะก็บนเครื่องบินของฮิลลารีค
ค่ะ
อืม
ลินตัน
ใช่
นะเขาก็จะบอกเลยว่าก่อนถ่ายอ่ะแต่ละคนโพสท่าแล้วก็แชร์ไว้นะ แชร์ไว้นะ ตอนแรกที่ดูก็รู้สึกเหมือนหุ่นเนาะ
เออเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เหมือนของจริงอ่ะ
แล้วก็พยายามจะจับผิดใครจะกระพริบตาเปล่า
เหมือนหุ่นจริงๆดูสิ
มีนะเราฮิลลารีกระพริบตานะ เราเห็นอยู่
แต่ แต่ให้คุณดูคลิปนี้นะฮะ
ทีที่แสบตาไงแบบลมเข้าแอร์แอร์
บางทีมันต้องค้างนาน
เออเหมือนแจ็คเมื่อวานอ่ะ
เนี่ยคลินบิลบิลเหมือนหุ่นนะบิ
ใช่เดี๋ยวน้ำตาไหล
เออเหมือนหุ่นเลยอ่ะ
ลเหมือนนะเหมือนนะแต่ดูดูดิมีบอจอห์นบอนโจวีแล้วก็มีฮิลลารีดูคลิปกระพริบตาป่ะฮิลลารีกระพริบตาไหมเนี่ย
กระพริบกระพริบเราจำได้นี่ไงกระพริบตา
นี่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 
ม่านตาขยายแล้วถ้าไม่กระพริบกระพริบต้องกระพริบนิดนึง
อะไร
<laughs> เดี๋ยวเขาหัวเราะแต่จริงๆแล้วคลิปต้นกำเนิดเนี่ยนะคะคือเริ่มต้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะเป็นนักเรียนมัธยมกลุ่มหนึ่งที่อเมริกาถ่ายคลิป Mannequin Challenge เนี่ยนะคะก็คือที่เราเห็นนี่คือต้นกำเนิดเลย
ค่ะ
สี่สิบห้าวินาที
ครับ
อืม
โอ้มียกขาด้วยอ่ะ
ใช่ไหมเป็นเป็นความคิดที่เก๋มากเลยอะ
อืม แล้วทุกคนก็จะมีเพลงนี้ปูพื้นไง
อืม
เพลงที่เราได้ยินอยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็
ค่ะ
พอ search hashtag ใน Instagram ใน Facebook เราก็จะเห็นอุ้ยทำไมแต่ละคนเนี่ยมันมันท้ากันเรื่อยๆเนาะ
อืม
อืม
มีชมรมว่ายน้ำอะคุณ
อือฮึ
ท้า
คือเราอาจจะไม่มีคลิปเป็นสระน้ำเลยอะแล้วก็เป็นแช่อยู่ในสระว่ายน้ำอะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าแบบหน้าคว่ำลงในน้ำด้วยนะ
ในน้ำ
โอ้ เดี๋ยววันหลังมี เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะโชว์ให้ดู
ใช่
มี Destiny Child ใช่ไหม Beyonce
ใช่ค่ะ ก็ดาราก็มาทำกันเยอะเลยนะคะ มี Destiny's Child นะคะ ก็คือทั้ง สาม คนเลยที่
ครับ
ที่มาร่วมทำคลิป เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะคะ ว่ามีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่
อุ้ยนึกว่ากุ๊บกิ๊บ
มี
Beyonce ไง
บิยอนเซ่ มีเคลลี่ มีมิเชลค่ะ คือพูดถึงมันก็เป็นการที่แบบช่วยให้คนไม่นอนหลับทับสิทธิ์แล้วออกมาใช้สิทธิ์กันอะโดยการแบบทำเป็นคลิปอย่างนี้กันน่ารักดีนะ
ใช่
อืม
เข้าใจทำอะ เก๋ไก๋
แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าบางคนเผอิญว่าทำคลิปในช่วงของการเลือกตั้งไงฮิลลารีก
อืม
็ ถือว่าใช้แคมเปญในการให้คนออกมาเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ว่าอย่าง
อือฮึ
ช่วงเผอิญช่วงนี้ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งมาก แต่ว่ามันเป็นกระแสที่ทำให้คนอเมริกาก็อมยิ้มได้ด้วย
ค่ะ
เหมือนที่ปีที่แล้วเราทำอะไรอะที่ราดน้ำกันอะที่เรา รณรงค์เออ
Ice Bucket
ใช
ไอซ์บักเก็ตก็คล้ายๆปีนี้ก็คืออันนี้
่
Ice
อืม
ใช่ไหม
แต่อันนี้มันไม่ได้ท้าใครไง
คือทำกัน แยกแยะกันทำ
หลักหลักการคืออย่างนี้คุณผู้ชมก็คือว่าคุณดูคลิปของชาวบ้าน
อืม
แล้วถ้าคุณคิดว่าองค์กรคุณโรงเรียนคุณหรือครอบครัวคุณเจ๋งกว่าคือใครที่ทำได้เยอะกว่า
จ้ะ
ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเจ๋ง อย่างล่าสุดเลยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะก็คือทีม Chicago Bears นะครับวงการกีฬาด้วยนะฮะทีมอเมริกันฟุตบอลชื่อดังในอเมริกาเนี่ย
เฮ้ยเจ๋ง
อื
ให้ดูฮะ
อ่ะ
ม
ทั้งสนามอ่ะนะ
อืม
ทั้งสนาม ของนักฟุตบอลก็ freeze เหมือนกัน ไม่ใช่แค่ว่านักเตะนักเล่นโทษทีไม่ใช่นักเตะนักเล่นอเมริกันฟุตบอล แต่ว่าคนรอบข้างสนามอย่างแฟนๆกองเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องเพลงนี้ด้วยใช่ไหม
ผู้จัดการทีมนะฮะ
เราใส่เพลงอื่นได้ปะ
คือถ้าเกิดว่าคุณใส่เพลงอื่นมันก็จะไม่เข้าทาง
ได้ปะ
แต่ก็สามารถเหมือนกัน
เออ
บางคนก็จะไม่ใส่เพลง เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่เพลง original เนี่ยบางทีมันจะโดนดูดไง
อือหือ
ออกจาก Instagram หรือว่า Facebook อะไรประมาณนี้คนก็จะดัดเพลงไป แต่บางบางเมืองเนี่ยใช้ทั้งสนามเลยนะ หมายถึงว่าคนที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์เป็นร้อยคนเนี่ยเป็นพันคนก็แช่แข็งด้วย
อืม
ยิ่งเยอะยิ่งเจ๋งเนาะ
นะ
อ่ะ
รายการทีวีเมืองนอกก็เช่นกันนะรายการโปรดของเรารายการของเอเลน ก็เป็นเบื้องหลังของทีมงานเขาเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าของเอเลนเขาทำกันยังไงนะฮะ
ค่ะ
เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
โอ้ย
ของเอเลนนี่เจ๋งตรงที่ว่ามันมีลูกปิงปองลอยอยู่เห็นป่ะ
อุ้ย เออทำยังไงอะ
นี่เห็นไหม นี่
ฮะต้องเอาสลิงมา
ทีม
เอา
ทีม art
ห้อยหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เขาเจ๋งไงทีม art เขาคงแขวนลูกปิงปองไว้ใช่ไหม ตรงกลางห้องอะไรประมาณ
เอ้
เออ
นี้
ยทีมอาร์ตวู้ดดี้เวิลด์ก็ได้ทำอย่างนี้ได้เหมือน
เจ๋งนะ วันนี้
อะไรนะ
กัน
เราเอาเอาใหม่ไหม
ได้หลายลูกด้วย
เมื่อวานตอนแรกเราจะทำอะไรรู้ป่ะเราคิดว่า ถ้าจะเจ๋งเนี่ยต้องให้ทีมแม่บ้านเราเนี่ยพี่ไผ่เนี่ยเทน้ำ
พี่ไพเทน้ำ
อืม
แล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันแข็งแช่แข็ง
โอ้ยแต่ให้พี่ไพแข็งเฉยๆเยอะกิน
เออ แล้วเราก็ให้โจทย์นี้กับทางคุณหญิง นะทีมงานเราแต่เขาบอกว่ามันยากจริงพี่
เพื่อจะสู้เพื่อจะสู้กับลูกปิงปอง
จะให้น้ำเนี่ยมันแช่อยู่กับเนี่ยแล้วกะว่าให้เป็นช็อตเนี่ยเทน้ำแล้วก็น้ำแช่อยู่
เราต้องแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนไง ต้องบีบพี่ไพถูกไหมจะมาเอาเลยมันไม่ได้ไง แต่พี่ไพแข็งเลยเนี่ยได้
อ่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่วูดดี้ธัญญาแล้วก็แจ็คจัดรายการเสร็จแล้วนะฮะทีมงานเขาก็อาจัดสักจัดสักดอกหนึ่ง
อืมใช่
นะฮะให้คุณผู้ชมดูแล้วเราจะไม่พากด้วยนะ
จ้ะ
ให้ดูช็อตแรกก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
เพื่อจะจับผิดนะ
ค่อยมาวิเคราะห์ทีหลัง ดูซิว่าเรากระพริบตากันหรือเปล่ากับ Mannequin Challenge ของ ที เอ็ม เค Live ครับ
Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. Ray Scrum. Wow. My will. Sent flowers, but you said you didn't receive. You said you didn't need them. That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still tryna get in. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge Drinking. They lose it when the D J drops the knee. Getting so gone, I'm not blinking. What in the world?
อยากฟังเม้นต์ของคุณผู้ชมจังเลยอ่ะที่ติดตามชมอยู่ทางรายการของเรา เอส เอ็ม เอส มาบอกเราเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างนะสี่ต้องหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดรวมไปถึงทาง
ค่ะ
Facebook Live นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเพลงใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้อ้นเนี่ยคอมเมนต์ไปด้วยเพราะรู้ว่าถนัดทางด้านนี้
คือคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อวาน
ไม่อยากคอมเมนต์นะอยากอยู่ในนั้นน่ะ
เมื่อวานเรามีการซ้อมกันก่อน วูดดี้ให้ลองซ้อมทีนึงแล้ว
จ้ะ
เออ
ก็มาดูแล้วคอมเมนต์แต่ละคนว่าอุ๊ยท่านี้มิโอ
เออ
เออเออ
เบาไปจะต้องมีแบบ
อ่ะ
action ที่หน้าแบบใหญ่ๆเล่นใหญ่อะ
คุณแม่ขอบคุณมากเพราะว่าถ้าใครจะทำเนี่ยต้องต้องถ่ายก่อนรอบแรกก่อนนะ
จ้ะ
อืม
เอออย่างของเราเนี่ยโอถ่ายแล้วพอถ่ายเสร็จปั๊บอย่างที่ธัญญาบอกต้องมานั่งดูพร้อมกันอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เม้นกันเลยเฮ้ยอย่ากระพริบตาเฮ้ยเอาอีก
อ๋อไม่ใช่ครั้งเดียว
เงอะสองครั้งเมื่อวานสอง
สองครั้ง
สอง
ครั้ง
เราว่าครั้งแรกเนี่ยพอถ่ายเสร็จปั๊บเราจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่คนทำ
ครั้ง
Mannequin Challenge ท่าเนี่ยมันจะไม่โอเวอร์อะ
อืม
อย่างทีมงานที่ไขไฟอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะแบบก้มหัวอย่างเงี้ยมันจะดูไม่สนุกเราบอกว่า
ไม่ได้
เออ
อ้าปากค้างอะงงๆเลยยิ่งอ้าปากหรือว่าทำท่าใหญ่ๆไว้ก็จะ work
ใช่จะได้
มันจะน่ารัก
อย่างเมื่อวานนี้ของธัญญาเนี่ยถือเขาเรียกว่าอะไรครับนะ
ชัดเจนอย่างนี้ ถือผมไว้จับผมอันนี้
จับหางเออ
เออ
วอดอคิดเอง
ยังดูไม่โอเวอร์ไงก็บอกขอ
อืม
อืม
โอเวอร์อีกนิดนึง
นี่ถ้าเรามาเมื่อวานเราสะพานโค้งเลยนะ
เนาะ
คุณก็รีบทำกันจะได้ก่อนนะเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวเรา play ใหม่อีกรอบแล้วให้ให้อ้นศรีพันธ์ลองพากย์และเม้นไปด้วยนะพร้อมแล้วยิงภาพมาครับ
ไม่รอ โอ้สี่พัน
Mannequin Challenge รอบสองของ ที เอ็ม เค Live
มีน้องฝึกงานด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่าลองเม้นที่เม้นเม้นหน่อยเม้นหน่อย
เออ นี่พี่ป๊อกกับวดอ
อ่า
ดูดกาแฟที่หมดแล้ว
อ่าเป็นเป็นอะไรที่ต้องดื่มทุกเช้านะฮะโคบรูของเรานะฮะอ่าเดี๋ยว
ใช่ คอคอเป็นเอ็น
อ่าต่อมา
อืม
มาที่
อ่าแจ็คเล่นใหญ่มาก
แจ็ค
คุณปืนก็ไม่ยอมแพ้นะคุณปืนก็ไม่ยอมแพ้
แจ็คก็ใหญ่ตามภาษาแจ็คอยู่แล้วเออ บริฟบริฟสคริปต์นี่คือพี่ออสเหรอคะ
ใช้พี่ออสไฟของเราเนี่ยต้องอ้าปากไง
นี่ไงที่ตอนแรกก้มหัว
พี่ออสแสบคอ
ไม่ได้ไม่ได้วอดอไม่ยอม
อ่านี่อะไร
อันนี้งงๆนิดนึงนะฮะ
เลยเลยผ่านไปเร็วๆ
อ่า <laughs> มาที่โปรดิวเซอร์ของเราคุณออถือวออยู่นี่ยังไง
อ๋อคุณออ
นี่เห็นไหม
อ่าแล้วคุณหญิงปิดรายการ
นี่ ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้
คุณหญิงปิดรายการตลอด ต่อให้ไม่ถ่าย mannequin คุณหญิงก็พร้อมปิดรายการ
ตอนแรกคนคนนี้เนี่ยนะฮะทีมงานของเราเนี่ยพี่วิทย์เขาเอากล้องปิดหน้าไว้แต่พอพอเช็คเทปปุ๊บอยากให้เห็นหน้าตัวเองก็เลยเอากล้องลง
อ๋อเราก็ เออจะได้รู้ว่าแต่ละ
นะฮะ
อืม
คนทำอะไรโอ้ยคุณธัญญาเหมือนพี่ชาเลยอ่ะ
ธัญญาเป็นยังไงฮะ เออเหมือนไหม
เออเป็นเซเลบไหม
เออเป็นเซเลบ
ก็พอพอเลิกแล้วคุณ
ประมาณนั้นแหละ
น่ารัก
ออบอกว่าจริงๆเหมือนหุ่นขี้ผึ้งที่อยู่นครปฐม <laughs> คือบอกว่าช่วยยกกลับไปด้วย
วันนี้เราจะไปทำบนรถเมล์สายแปดโมโหทำคนเดียวแล้วก็เดี๋ยวไปบรีฟพี่ๆเขาบนรถเมล์ก็ได้งอนงอน
จะเลิศมากเลยนะอ้น
งอน
เราเราคิดว่าการทำ Mannequin Challenge ความท้าทายคือ มันต้องยิ่งคนเยอะยิ่งเจ๋งนะ
นี่ไง
แต่เราคิดไม่ออกนะว่าในกรุงเทพเนี่ยอย่าง บี ที เอส เนี่ยถ้าคุณทำได้ทั้งถ้าคุณโน้ม
ก็นี่ไง
โอ้โหเออ
น้าว ทั้งขบวนให้ทำได้เนี่ย
ก็สายแปดนี่ไงอ้นไปเร็วไปจัดสิ
น่ารัก รถเมล์นี่แหละสายแปด
คือยังไงให้เขาขับซิ่งแต่ข้างในสายแปดนี่คือแช่ไว้
แช่ไว้แล้ว
นิ่งเออ
เออ
สายแปดซิ่งสุดอย่าทำดีกว่าเนาะ
แล้วเบรกไม่ไม่แล้วมีการเบรกหัวทิ่มแล้วตัวตัวหุ่นล้ม
ไม่
ตุ
ดีไหม
คุณแม่
ล้มแบบแข็งแข็ง
พอพูดแล้วก็ได้ไอเดียเลยว่าอยากทำ
เอานี่ไงคุณทำเลยคุณทำได้
สายแปด อ่ะ
ไม่มีอะไรที่วอดอคิดแล้ววอดอทำไม่ได้
อุ้ย
อืมเราคิดให้วอ้ดสารต่อ
โอ อะต้องรอดูรอดู
Mannequin Challenge สาย แปด อันนี้น่าสนใจฝากให้กับทีมงานด้วยแล้วกัน